วันนี้มาพบกับสุดยอดเวทีเสียงด้านหน้าในรถตู้ COMMUTER คันนี้ครับ กับชุดลำโพง 3 ทางของ FOCAL ในรุ่น 165 AS3 ครับ เป็นลำโพงแยกชิ้น 3 ทางอย่างดีจากฝรั่งเศสครับ คู่หน้าครับ เราทำการหล่อเสาเป็นงานเย็บหุ้มหนังอย่างดีครับ และคู่หลังครับลำโพงของ ALPINE ในรุ่น DM65 ครับจะติดตั้งเข้าช่องเดิมที่คอนโซลด้านหลังบนหลังคาครับมาพร้อมกับไฮไลท์ของเราครับเป็น processor ของ ALPINE ในรุ่น R80-8 ครับเป็น front 8 Channel ที่มี processor ในตัวครับเป็น front รุ่นใหม่ที่ให้คุณภาพเสียงแบบ Hi-RES ครับมาพร้อมกับกล้องรอบคัน360องศา Super HD ครับผมชัดทุกมุมมองครับ งานติดตั้งจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียวครับลำโพง FOCAL 165 AS3 ที่ประตูบานหน้าก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมทำฐานเสริมอย่างดีครับ มาพร้อมกับแดมมือคุริโกที่ประตูครับ แข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับแล้วเสาสามทาง FOCAL ของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ทำเป็นงานเย็บหุ้มหนังอย่างดีครับ งานเนียบนิ่งสวยงามครับ เวทีเสียงด้านหน้าครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง ALPINE คู่หลังก็ติดตั้งเข้าช่องเดิมเสร็จเรียบร้อยครับ งานเนียบนิ่งสวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ ตรงนี้ก็ตำแหน่งติดแผ่น processor ของ ALPINE ครับ ติดตั้งซ่อนใต้เบาะได้อย่างลงตัวครับ พร้อมทำแผงครอบแอมป์อย่างดีเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ ตรงนี้ก็ตำแหน่งติดกล้องด้านหน้าครับ ติดตั้งซ่อนในกระจังหน้ารถได้อย่างลงตัวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ แล้วนี่ก็เป็นตำแหน่งติดกล้องด้านข้างครับ ติดซ่อนใต้กระจกมองข้างครับ งานเนี้ยบนิ่งสวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งติดกล้องด้านหลังครับ ติดตั้งเข้าช่องเดิมทั้งหมดครับ งานเรียบร้อยสวยงามครับ สี่มุมกล้องซ้ายขวาหน้าหลังครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเข้ากับชุดลำโพง FOCAL 3 ทางในรถตู้ COMMUTER คันนี้ครับ คันนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอ Android ตรงรุ่นสุดล้ำครับในรุ่น Octa Core RAM 4 ROM 64 ครับ หน้าจอที่มีความคมชัดระดับ 1K ครับ มาพร้อมกับกล้องรอบคัน360องศา Super HD ครับ นี่ครับ ติ๊กซ้ายครับ ติ๊กขวาครับ ชาร์จทุกมุมมองครับ สามารถ touch screen บนหน้าจอแบบนี้ได้เลยครับ เลือกดูมุมมองได้ทีละวิวแบบนี้เลยครับ ลากติดปลายสัมผัสครับ สะดวกทุกการขับขี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปทดสอบพลังเสียงชุดนี้กันหน่อยครับ YouTube ครับ
I'm trying to hold my breath. Let it stay this way.
โอ้โห มิติเสียงเปิดกว้างครับ
Let this moment end. You set off a dream,
ชุดลำโพง FOCAL 3 ทางครับ ในรุ่น 165 AS3 ครับ
getting louder now. Can you hear
พร้อมงานหล่อเสาสุดเนียบครับ
echoing? Take my hand, will you share this
คมชัดทุกมิติครับ
'Cause darling, without you, all the shine of a thousand spotlights, all the stars we steal from the night sky will never be enough, never be enough.
โอ้โห ชัดจริงๆ ครับ
Towers of gold are still too little.
ใช้ระบบคอมจูนครับ
These hands could hold the world, but it'll never be enough,
ผ่าน USB ของ Alpine ครับ EQ มาถึง 31 แบรนด์ครับ
never be enough for me.
มิติเสียงสุดยอดครับ
For me, for me, never enough, never enough for me, for me, for me.
โอ้โห พลังเสียงมันสุดยอดเลยครับ งานติดตั้งก็สุดเนียบครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดคุณภาพแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับที่ Mirage ออโต้ทุกสาขาครับ ตามหมายเลขลิงก์ด้านล่างนี้ครับ วันนี้ผมมันนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ